ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนมไพร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลพนมไพร ถนนพนมไพร หนองฮี ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการกิมสัน ศรีเนตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนมไพร ซึ่งมีบุคลากรประกอบไปด้วยข้าราชการ สาม คน มีพนักงานราชการตำแหน่งครูอาสาสมัคร สอง คน พนักงานราชการตำแหน่งครูตำบล สิบสาม คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน หนึ่ง คน และครูผู้สอนคนพิการ หนึ่ง คน ข้อมูลพื้นฐานของอำเภอพนมไพร อำเภอพนมไพรมีทั้งหมด สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบ หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้า คน มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอพนมไพร ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจ ได้แก่ การศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.อำเภอพนมไพร มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนทั้งหมด สองพันเจ็ดสิบสี่ คน โดยได้ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ทั้งผู้ด้อย ผู้พลาด และขาดโอกาสทางการศึกษา ทั้งนักศึกษาปกติและนักศึกษาพิการ จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามร้อยหนึ่ง คน และในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้จบการศึกษาจำนวน เก้าสิบแปด คน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต รวมทั้ง สาม ระดับ มีจำนวนผู้มีสิทธิสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด การเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบ คน ผู้เข้าสอบ แปดร้อยสามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดห้า ด้านการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เน้นหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้สามารถต่อยอด และสร้างรายได้ได้อย่างมั่นคง โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ จัดขึ้น สอง หลักสูตร ได้แก่ การทอผ้าไหมลายบั้งไฟเอ้ การทำกระเป๋าจากผักตบชวา หลักสูตรระยะสั้นมีทั้งหมด สิบห้า หลักสูตร เช่น การเลี้ยงกุ้งฝอย การทำไม้กวาดจากดอกหญ้า การทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้า หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน สิบ หลักสูตร เช่น การเลี้ยงไก่พันไข่ การทอผ้าขิด กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต สกรอำเภอพนมไพร ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อให้ประชาชนร่วมกันสร้างสังคมสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สกรอำเภอพนมไพร ส่งเสริมให้ประชาชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริ โคกหนองนาโมเดล มาปรับใช้ในพื้นที่ของตน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย สกรอำเภอพนมไพร ส่งเสริมให้ผู้รับบริการได้รับบริการอย่างหลากหลาย ทั้งบ้านหนังสือชุมชนที่มีอยู่ในทุกๆตำบล ห้องสมุดเคลื่อนที่ และส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น อำเภอเคลื่อนที่ และจังหวัดเคลื่อนที่ โครงการตามนโยบายเร่งด่วนมีดังนี้ หนึ่ง โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ สอง โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงออนไลน์และออฟไลน์ สาม โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการจิตกายสมอง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสี่ ที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนมไพร ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนมไพร จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไป เพื่อให้ประชาชนและกลุ่มเป้าหมายมีศักยภาพ รองรับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เกิดขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนมไพร ขอขอบคุณค่ะ